<laughs> นี่เอ้ยซื้ออันนี้มาให้ ซื้อไอ้ของเลียมาให้นี่ ไอ้อะไรล่ะ ขนมแมวเลียเนี่ยมาให้เนี่ยเอาบ้างบ้างบ้างอ่ะบ้างเดี๋ยวนะแกะกะ เอาเลียเลีย เอาหน่อย เอาบ่เนี่ย เบิ่งให้คนอื่นเลียด้วยลูกอ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้ทีละตัว โอ้ย เต็มหน้านะบังบังบังลูกอ่ะให้น้องกินด้วย น้องอ่ะน้องอ่ะ ไอ้ไหนละไอ้ตัวนั้นไปไหน ไอ้ฟัดชีไปไหนฟัดชีฟัดชี เออ เออ <laughs> เอา ไหนไอ้ฟัดชีไปไหน ไอ้อ้วนบังฟัดชี ไปนี่ แกเบิดมือ <laughs> มือละ10ห่อกับบ่พ่อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาไปว่าล่อแมว เวลาอยากคุยกับแมวแล้วให้กินนะ เดี๋ยวไม่ให้กินอีกเด้อ เช้ากลางวันเย็นกินเนี่ยซื้อมา3กล่องนะ แพงได้พี่น้องไอ้นี่บ่แม่นอันละเกือบดอลลาร์มันบ่ ถ้าซื้อกล่องใหญ่นะ30 ดอลลาร์นะ เนี่ยอันเนี้ยน่า40ซองมันก็น่าจะไปอยู่ประมาณ20กว่า10กว่า18ได้22นี่แหละ